สวัสดีค่ะทุกคน เช้าวันนี้เล่นเกม ริงฟิต Adventure ออกกำลังกาย รู้สึกได้เหงื่อมากๆเลยค่ะ ไปดูกัน อันนี้เป็นเกมขับรถเก็บแต้มนะคะ ท่านี้จะได้ต้นขา ช่วงสะโพก แถมหน้าท้องมาเล็กน้อย เพราะมีการเกร็งกล้ามเนื้อ วันนี้มุกเล่นไปสองชั่วโมง วันที่สาม รู้สึกได้กล้ามเนื้อมาเล็กน้อย ขอบคุณที่ชมคลิปวิดีโอขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ